สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็มีทรัพย์สวยๆ เป็นบ้านพร้อมกับที่ดินถมแล้ว ตั้งอยู่ที่ตำบลยุหวา อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับ แปลงนี้อยู่ใกล้กับตัวอำเภอเลยห่างที่ว่าการอำเภอเพียงแค่ 900 เมตรเท่านั้น ทำเลดีมากครับ เข้ามาจากแยก TOT เก่าหรือว่าแยกที่จะไปลำพูนเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้น แปลงนี้ก็จะเป็นบ้านขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น พื้นที่ใช้สอยเยอะมากครับ เดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่เพียงแค่ 10 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ด้านหน้าจะติดกับถนนเส้นสันป่าตองบ้านกลาง หน้ากว้าง 36 เมตร เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จ เนื้อที่1ไร่3งานกับ 5 ตารางวา แปลงนี้ท่านเจ้าของตั้งขายรวมบ้านไว้ในราคา 7 ล้านบาทครับ ในพื้นที่ก็มีการแบ่งแปลงเป็นล็อกๆแล้วอีก 8 ล็อก สามารถทำจัดสรรหรือว่าปลูกบ้านขายได้อีกด้วยครับ